มันมีก่อนอยู่ก่อนหนึ่งผมฝากไปฮอดพี่ประยุทธ์จันทร์โอชาว่าไม่มีอำนาจใดในโลกหล้า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญไม่มีผู้ใดเลิศล้ำหน้าเทิดทูนประชาชนสมบูรณ์นิรันดร เมื่อต่อสู้อำนาจผู้กดขี่ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน ฝากในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฮอดพี่ประยุทธ์จันทร์โอชาของเฮาเนี่ยไปได้แล้วครับ เจ้าอยากเป็นนายกรัฐมนตรีเด้บ่เป็นสัมภเวสีเด้ครับ บ่คือณปัจจุบันนี่ผมสังเกตว่าผู้บริหารของเฮานี่คณะรัฐมนตรีของเฮานี่ทำโตคล้ายๆกับว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรของประชาชนจังไดผม สังเกตเบิ่ง เพราะหยังครับพี่น้องครับพี่น้องสิทุกข์ยากแสนเข็ญจังใดบ่เคยให้ความสนใจบ่เคยสน บ่เคยเอาไปใส่หัวสมองของมันเลยเจ้าว่ามันเป็นจังได ผมฝากไปแน่ให้พวกเจ้าหูเอาไว้โดยธรรมชาติมนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงผู้มีใจสูงเห็นพี่น้องประชาชนเดือดเนื้อร้อนใจพวกเจ้าอยู่ได้จังได พวกเจ้าอยู่ได้จังไดพวกเจ้ากอดเก้าอี้แน่นติ๊กเลยไอ้พวกที่เกาะเก้าอี้ผมเห็นแต่ขี้เกียจนะครับผมที่บอกให้ ฉะนั้นพวกที่เกาะเก้าอี้จัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์เดรัจฉานนะครับเพราะเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์ไม่ได้ยึดติดกับเก้าอี้ครับมนุษย์นั่งชั่วครั้งชั่วคราวครับแต่แมงสาบกับ ขี้เกียจเท่านั้นล่ะครับมันเกาะอยู่ขาเก้าอี้นั่นนะอย่าเกาะแน่นหลายปล่อยออกสติปัญญาซ้ำเจ้านี่พ่อเล่มเลนี่สั่งอยากเป็นกระกระดอแต่นายกรัฐมนตรีฝากในเด้อพี่เด้อท่านได้ขี่สร้างอย่าลืมมวล ขั้นได้ขี่สร้างกั้งห่มสัพพทนอย่าสะลืมคนจนผู้ยางผู้ขี่คุ้ยค้อนกาพี่ประยุทธ์เอ้ย พี่ประยุทธ์เอ้ย ตุ๊ดสงกรานต์เดือนห้าเมษาฟ้าออกใหม่ฟ้ามันไขปองทางทางน้ำบอนสีลงได้ยินเสียงฟ้าห้องป้างอย่าฟ้าว่าฝนสิตกตกกะตกลงมาบ่ทั่วถึงคือเข้าพี่ประยุทธ์เอ้ยออกถอคู่บากูเหมือนคำสิเว้าเว้าซื่อถอ จักสิเว้าวางใด เกิดจากท้องพ่อท้องแม่บ่เคยเห็นผู้ใดมึนซ้ำเจ้าจักเทียมึนคักมึนแหน่กับแม่นพี่ประยุทธ์จันทร์โอชาเนาะพี่เนาะอย่าว่าน้องว่าเด้อพี่เด้อ